ก็เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่ง มีการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโขนนะครับก็เป็นของเด็กนักเรียนของโรงเรียนท่าโขลงนะครับ รวมทั้งในส่วนของเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ได้ส่งประกวดดีกรีระดับแชมป์โลกนะครับ รวมทั้งวง โยธวาทิตต่างๆ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับ จังหวัดปทุมธานีเองมีศักยภาพในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา เรามีมหาวิทยาลัยถึง สิบสาม แห่งนะครับ เพราะนั้นนักเรียนนักศึกษาของเราก็มีความพร้อม ซึ่งการแข่งขันก็ ทาง กรมส่งเสริมการปกครองท้องส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับ ในการแข่งขันนักเรียนซึ่งต้องเรียนว่าโรงเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอยู่ทั่วประเทศ การเรียนการสอนก็มีมาตรฐานนะครับ ไม่แพ้กับโรงเรียนของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแต่อย่างใด รวมทั้งในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการกีฬาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การแข่งขันในวันนี้ก็คงเห็นดังภาพนะครับ เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ของท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะเจ้าภาพคือเทศบาลเมืองท่าโขลงครับผม